สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ หลังจากเลขลาวพัฒนาออกวันที่ 18 หรือว่าเมื่อคืนนี้ได้อครับผม ครับ81028 ครับพี่น้องเนาะ81028 ครับ ปรากฏว่าก็ถือว่าหลายเซียนนี่ให้เขาตัวเด่นเด้อครับพี่น้องในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่า เขาตัวเด่นเยอะมากครับผมแต่ว่าเลขประกบคู่ มีอยู่แค่เซียนบุรีรัมย์นะครับผมที่เพิ่นให้28 ตัวรองเด้อครับพี่น้องเนาะเข้า ตรงๆนอกนั้นเลขเด่นครับเกือบจะทุกเซียนครับพี่น้องเนาะกอดข้อกันมากก็มี0110ครับผมบ่ว่าจะเป็น พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ พ่อแสวงสิครับผมเพิ่นก็มี012ครับผมกอดข้อกันหมดเลยครับพี่น้องเนาะตัวเด่น เลขไหลของเพิ่นก็ถือว่ากอดข้อกัน28หรือว่าพอชนินคือกันครับผมตัวประกบกับ0110กอดข้อกัน ครับ แล้วกันในส่วน สายหลุดกับมีเขาหลุดแหละครับพี่น้องเนาะเขาหลุด1แน่ครับผมหลุด2แน่ครับ แต่ว่าประกบคู่นี่จะมีเซียนบุรีรัมย์เด้อครับผมครับจึงได้กะ มาสรุปให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นข้อมูลครับผมในงวดวันที่20ครับพี่น้องเนาะ20หรือว่าวันพุธเด้อครับผมลาวพัฒนา ครับ มาตามกันต่อก็ติดกันต่อครับผมครับเส้นไหนเพิ่นมาก่อนเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอ ให้ต่องวดเด้อครับพี่น้อง พอลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะงวดวังหันกัน เลขเด่นเพิ่นกับเข่าทั้ง8ทั้ง1แหละครับผมเข่าทั้ง8ทั้ง1ครับ ก็ไปชนกับเด่นเดินดีคือเก่าครับพี่น้องเนาะชนตัวไหนมาตัวนั้น ครับ ชน8กับมา8อยู่ครับผมเดี๋ยวงวดนี้ไปเบิ่งน้ำกันอีกเทียครับผม งวดวันที่20คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปเด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้อง FC จะได้เบิ่งเป็นข้อมูลไว้ครับผมครับ เทียบตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชนใส่กันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกับเช่นเคยเด้อครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เลยครับขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผม เอาไปเบื้องนั่งกันครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับผมวันพุธนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับเซียนบุรีรัมย์ครับ เด่นบนล่าง1กับ2ครับผมเขาทั้ง1ทั้ง2แล้วก็มา ประกบคู่ครับเข้า28ครับพี่น้องเนาะเข้า28 ครับ เข้าตัวรองนะครับผมเซียนบุรีรัมย์ ครับ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมเลขติดบนล่างนี่ ว่าหลุดจากเทียได้ครับผมครับ งวดนี้มานํกัน1กับ0แล้วก็2ลงล่าง ครับ นี่แหละครับผม ลองเบิ่งพิจารณาให้ดี เลข ติดบนล่างพ่อไพบูลย์3ตัวครับพี่น้องเนาะมา1ตัว มา2ตัว ก็มีครับผมนี่งวดนี้ครับ กอดข้อกันมากครับผม เลขติดบนล่างเข้าทุกงวดได้ครับผม ถ้าเอาสถิติมาให้เบิ่งพี่น้องสิเห็นเลยครับผมนี่ กับบางอย่างกับบางงวดก็บ่ได้เก็บไว้ครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าถ้าติดตามพอใช่พี่น้อง FC จะเห็นได้ครับผมว่า เดินดีมากครับผมตะกี้นี่เจ้าเลขติดบนล่างเนี่ยครับผมไปประกบกับพอชนินครับมีแม่ FC เพิ่นบอกไว้ ครับภาคหลังนี่ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องเนาะ ก็มีเขาแน่รุดแน่ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วครับ พ่อแสวงครับผมนี่ก็เสียดายครับพี่น้องครับผมพ่อแสวงเพิ่นก็ ให้ตัวเด่นมา012คือกัน ตัวประกบครับ ขาดไป8ครับพี่น้องเนาะครับ เลขดับเอาอยู่ครับผม แล้วก็เลขไหลครับพี่น้องเนาะ2789กอดข้อกัน28เลขไหลคือว่าเลขตรงติดทุกงวดครับผม พ่อชนินครับพี่น้องพ่อชนิน ครับ เด่นบนล่างเข้าที่8ได้ครับผมแล้วก็มาตัวประกบเข้า0กับ1ครับ เลขล่างออกตัวกลับครับพี่น้องเนาะ28 82ครับ เพิ่นดึงไป4กับ5ครับผม3ตัวตรงตัวหลุดเด้อครับผมครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี FC ส่งให้ ก็ถือว่าเดินดีต่อครับผม ก็มาเชื่อหลุดน่าจะ2งวดแล้วครับพี่น้องเนาะใน2งวดแล้ว งวดนี้ก็ พิจารณาครับผมว่าสิลงให้พี่น้อง FC บ่ ครับ789นี่คือเด่นเดินดีได้ครับผมเข้าที่8แล้วก็ นี่ครับผม สังเกตเบื้องตัวชนครับผม ชน7กับ8ครับพี่น้องเนาะมา8 81ครับผม810ครับ พอลาดพร้าว อาจารย์ผู้เข้ารูด1ได้ครับผม อาจารย์ผู้เข้าตัววิ่งรูด1ส่วนมากคือสิเข้าตัวเด่นหลายครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอคือกันครับผม อาจารย์เอกอะเข้าตัวเด่นครับ เนี่ยครับ012ครับ คนโคราชคือกันครับผม แต้มเดียวครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้11เลขออก10ครับ คนโคราชครับผมเพิ่นก็มีรัฐบาลไทยพร้อมเด้อครับผมอยู่ กับน้ำเชียครับผม งวดนี้เขาตัวเด่นหลายเซียนอยู่ครับผม เลขประกบคู่บ่มา ครับ อาจารย์เอกก็คือกันครับผมเลข01ครับพี่น้องเนาะ0กับ1อาจารย์เอกว่าหันกับเขาทั้งบนทั้งล่างครับผม36กับ51งวดนี้ตัวเด่นเพิ่นกอดข้อกัน พี่ประกายครับผม นี่ก็เป็นหลัก10เข่าครับพี่น้องเนาะ เข้าที่1ครับผมหลัก10บน ครับ พี่ประกาย คนเมืองจันทร์ครับผม เลขน้อยคู่แต่ว่างวดนี้เขาแต่ตัววิ่งรูดนะครับผมเข้าที่1ครับ อาจารย์สุเมธคือกันครับพี่น้องเนาะครับผม เฉียดไปครับพี่น้องเนาะให้11เลขออก10ครับผม เข้าตัววิ่ง1คือกันครับ นี่ก็มา สรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับผม ครับจึงค่อยมาว่ากันต่อเด้อครับผมครับ พ่อไพบูลย์นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับหาจิตโล่งให้พี่น้อง FC มื้อนี้แล้วติดต่อพออีกทีหนึ่งครับผม ครับ เซียนบุรีรัมย์นี่เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเด้อครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์ที่มานำเสนอต่องวดเลยครับผมเซียนบุรีรัมย์ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางลาวพัฒนากะ ต้องพิจารณาดีเด้อครับพี่น้องตัวเด่น เขาดีครับพี่น้องเนาะในงวดว่าหันแต่ละเซียนที่เห็น มี1มี2ครับผมเกือบจะทุกเซียนครับผมแล้วก็เลขเด่นเพิ่นก็กอดข้อกันมาครับมันก็ว่าออกพี่น้องแล้วครับพี่น้องเนาะ ออกเลขพี่น้อง0กับ1ครับผม เอามาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง20พฤศจิกายน67ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยลงเงินไปนำกันครับในงวดวันที่20พฤศจิกายน67ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ